สวัสดีครับพี่น้อง บาด เหลี่ยมคัก เป็นที่ที่เหลี่ยมมาคักที่นี่พี่น้อง ลายผีเสื้อ ชุดใหม่บอสนะคะ ชุดสีส้ม สวยใหม่ ว้าย สุดสอบผักสวยพี่น้องสีส้ม อ้ายสวยมาก ทุกคน สวยจริง โอ้ย สวยมากเลยค่ะทุกคน
สวัสดีค่ะพี่น้อง วันนี้มาให้กำลังใจหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ซ้อแอนกับพี่บอยค่ะพี่น้องค่ะ งามค่ะ
สวย
กับงามใส่กันเนาะ กำลังใจ
สวยมากค่ะล่ำเรืองแล้ว ฮับฮับ
สุดใจแม่เจ้าภาพอยู่บอก
ฮับ ถือใจแม่แห้งลูก สีส้ม
บอสุด
อ้าย
ดวงค่ะ
นี่พูดบอ
ทับ
ทำถ้ามาใส่ปิดวงแล้วมันใส่ไม่ได้ มันแตก
เหรอ
พูดเสียมาแล้วมันแตกก็เลยไปแก้
สวยถ้า
เมื่อเมื่อปิดวงแม่
ถ้าเป็นส้มดำยิ่งจะสวยมาก
สุดจบ
โอ้ชุดนี้
หมายถึงว่าครีมดำใช่ไหม ที่แรกที่เราจะใส่ใส่โชว์ปิดไงยาย
ใช่ อ๋อ ชุดนี้ที่มันปิดวง
ใช่
อ๋ออ๋อ
ซิปแตกค่ะ
ใส่บ่ได้ไม่ใช่แมนฉันเข้าใจแล้ว แล้วสอก็เลยได้ใส่สูทเก่าหรือ
แมน
อ๋อ สร้างสรรค์พัฒนาผลงาน
หรือว่าจะเป็น หรือว่าจะเป็นพอโชว์ใหม่นี้
ค่ะ เพื่อแฟนคลับแฟนเพลง
คนไว้ใส่เนาะ
ที่สุดนะคะ
มาจากไหนเนี่ยทางเนี่ยสารเล่าสารเร็วนี่
งามแต่แม่สวัสดีค่ะ
ไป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 
เออ
สันแล้ว สวัสดีค่ะ